เป็นหยังเกาะหมู่อยู่บุรีรัมย์
ผมเห็น มันว่าเขาว่ามันเก่งเขาแล้วมันไปตีดูบักนั่นน่ะ
เออ
ปากกะแป้ว หัวคิ้วกะแป้วโหนกแก้มกะแป้ว
อืม
ย่างไปน้ำกันจักมันเฮ็ดหยัง งึกงักงึกงักอยู่มันซิด เส้นมันจังคือมันเป็นจังใดนะ
อืม
เพิ่นก็สิคิดว่าย่านเป็นคือเขาสติ
อืม
ก็สิเทิงเพิ่น ใหญ่แล้วรู้จักคิดคือจังใดล่ะเราก็ จังใดล่ะมันเสียดายหน้าตามันนั่นล่ะ
อืม
ผมก็เลย สร้างหัวมันเถาะซั่นดอก
อืม
ก็ จักสิวางใดเนาะมันเลือกจังใดก็มันจังซั่นล่ะ
อืม
แนว คนเฮามันพ่อแม่ส่งไปใส่ผู้ใดเขาสิบ่อยากให้ลูกได้ดี
อืม
สู่คนนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่ามัน
สุขภาพ
ครับสุขภาพ
สุขภาพจิตใจ
ครับ
เมื่อใจบ่ฮักเนาะ
ใจบ่รักแล้วกัน
เมื่อใจบ่ฮักสุขภาพบ่ให้
ครับ
ถูไถไปก็มีแต่สิเจ็บ
เจ็บ
มีแต่เปลืองตัวก็เลยผันตัวเองขึ้นมาเป็น
ครับ
จบม .3 จบม.3
ครับผม
แล้วก็เลยออกจากเรียนกีฬาแล้วก็จบม .3 แล้วก็มาผัน
แม่นครับ
มาเป็นแดนเซอร์หมอลำได้ยินข่าวว่าตอนสิมาเป็นแดนเซอร์หมอลำนี่พ่อแม่ก็บ่อยากให้มาอยากไปเรียนหนังสือต่อแม่นบ่
ครับผมก็อยากให้เรียนหนังสือต่อนั่นล่ะ
แต่ว่าลูกบ่ไป
บ่
ใจบ่ฮัก
ครับ
มักศิลปินอยากเป็นพระเอก
ครับ
ปีแรกก็มาแดนเซอร์ฝึกไปฝึกมาจังน้อยก็ได้เป็น เนื่องจากอายุยังน้อย16 17 ปีเนาะ
ครับ
ก็มีโอกาสอยู่
เพราะว่าตอนแกตีมวยนั่น หาลังไฟนั่น ก็คือว่าล่ะเนาะ ไฟใดชนะก็บ่อึดแต่คนมาย่องบ่อึดแต่คนเบิ่ง
อืม
แต่ว่าไฟใดที่แพ้นั่นฮอดบ่มีฮอดคนย่างมาใกล้
อืม
ถอดผ้าพันมือก็ได้
เออ
แต่เหลือตน
คล้ายๆเฮาก็เป็นไก่ตีเนาะ
ครับ
ตีชนะคนก็โฮราคาก็ขึ้น
แม่น
ตีแพ้เขาจับขาฟาดเส้นต่อไม้เอาไปต้ม
ครับ
เออ
เพราะว่าผมเห็นแล้ว
อืม
แม่นนายพวกแม่นโลกผมไปตีชนะก็สร้าง ผมไปเบิ่งผู้แพ้ก็เป็นตะเลียตนถึงเขาเจ้าเสียเงิน
อืม อืม
ถึงลูกเขาเจ้าก็เจ็บ หาลังไฟลูกเจ้าของก็เจ็บได้มามุเอากันได้มา
อืม
ขั้นเอากันซ้ำแลอยู่ เป็นอาทิตย์ก็บ่เซา
อืม
ผมก็เลยโอ้ คิดไปคิดมาแล้วแต่มันสิเฮ็ดจังใดอันต่อเพราะว่าในเมื่อมันบ่ไปจุดนั้นได้ ก็ต้องยอมรับล่ะ
อืม บัดนี้มาอยู่นี่มักบ่ลูกว่าเป็นหมอลำจังซี่มักบ่ มักนำเขาบ่
มันก็ ลูกว่างได้ก็สิว่างสั่นตัวอาจารย์
เขาว่าเต้นกินลำกินนี่เครียดบ่
อันนั้นมันก็แล้วแต่ส่วนบุคคลดอก
อืม
คันสิว่างสั่น มันก็สิมีศิลปินมีหยังขึ้นมาหรือซุมนั้นเขาก็มาร้องมาลำมาเต้นกินลำกินคือกันตัวคันสิว่าง
เต้นกินลำกินจนรวย
ครับ
กระแตอาสยาม กระต่าย พรรณนิภากับบ้านเฮาเนาะ
แม่นครับ
เนี่ยโฟกเป็นรุ่นเดียวกันเป็นหมู่เดียวกันพวกกระต่าย พรรณนิภานั่นบ่
ครับผม
เขาเป็นรุ่นเดียวกันเป็นหมู่เดียวกัน กะเขากระโด่งดังมาได้เต้นกินลำกินคือกัน
ครับผม
บ่เครียด ภาคภูมิใจเนาะ
ครับผมครับครับครับ
เขาภูมิใจว่าเฮาก็เป็นอาชีพหนึ่งเป็นศิลปินการแสดง
ครับผม ครับ
เฮ็ดให้คน
อย่างน้อยๆก็คือมันบ่ได้ไป สำมะเลเกเมาบ่ ไป เครียดให้พ่อแม่สร้างความรำคาญให้ไทบ้านจังซี่นะ
อืม เออ
ก็คันมาอยู่จุดนี้ผมก็ ส่วงนำอยู่เพราะครับ
สวงน้ำ มาอยู่นำพ่อวีระพงษ์เพิ่นก็เลี้ยงดีเนาะข้าวก็ให้กินฟรีรถก็ให้ขี่ฟรี
ครับ
อันนี้ก็ฟรีเบิดคันเจ้าของเก็บเงินเอาก็ได้คันบ่ใส่เก่ง
มัน แม่น
อืม ขึ้นไปบนเวทีก็ได้ทิป
ครับ
มีแม่ยก ค่าตัวก็ ดีบ่ดีหลายกว่าค่าตัว
ครับผม
อยู่ที่เฮา บัดนี้มีหยังสิเว้าสิฝาก ถึงลูกถึงเต้า สิบอกนายโฟกว่าจังใดฮอดมื้อนี้เหรอ
โอ้ยก็สิฝากว่าจั่งใดล่ะฮึก็แนว ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่โตของเขา
อืม
ประสบการณ์ แล้วก็อายุของเขาเขาใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆมันก็สิค่อยบอกค่อยสอนมันไปดอกหว่าคือจั่งใด
อืม แม่นแม่น
มันก็สิไปประมาณนั้นล่ะ
เนาะ สะสมประสบการณ์คือที่เฮาแหละเนาะ
ครับ
แต่น้อยก็คิดจังหนึ่งใหญ่มากก็คิดแบบหนึ่ง
ผ มก็เคยคิดอยู่ผมก็เคยเว้ากับย่ากับย่ากับอาเขาอยู่ว่า ไว้เด็กส่ำนี้เขาต้องการหยังเขา ก็คือคิดใส่เจ้าของแต่สมัยเจ้าของเป็นบ่าวคือกันนะเขาอยากได้หยังเขาก็ซื้อเอาจังซี้นะ
อ่า อืม
ก็ดีตรงที่หนึ่งดีตรงที่ว่า บ่ได้ไปเดือดร้อนพ่อเดือดร้อนแม่
เออบ่ได้ขอเฮา
บ่ได้ขอพ่อขอแม่
เอออายุ10 กว่าปีนี่ออกมาหาอยู่หากินมีเงินมีคำเลี้ยงเจ้าของได้
ครับผม แม่น
บ่ได้ขอพ่อขอแม่ขอเช้าขอแลง
แม่นแม่นครับ
บ่ได้ไปหางัวขายควายขายไร่ขายนา
ครับผม
เออเนาะ
มีตั้งแต่ เขาหั่นล่ะให้ใช้นำแหน่แล้วก็
เออ
คือเขาอยากได้หยังเขาก็ซื้อเอา
เออ
ก็ ดีอยู่ครับดีอยู่ดอก
ดีอยู่
แต่ที่แรกอะคนก็คิดหลายๆนั่นล่ะก็เต้นกินลำกินคือขอทานคือหยังก็ว่าไปนั่นล่ะ
อืม
ผมไม่เห็นแล้วโอ้มันบ่แม่นธรรมดาคือกัน
ขี้เกียจ
ครับ
อืม
คนขี้คร้านมาเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้ดอกในสิแต่งตัวในสิแล่นขึ้นแล่นลง
แม่น
ฝนตกฟ้าร้องโอ้ย เปียกจื้น
อืม
ที่เห็นว่าแต่ว่า ก็ภูมิใจนำอยู่ดอกบ่ว่าลูกเจ้าของดอกก็สำหรับทุกๆคนนั่นล่ะในทีมงานคณะ
ก็เริ่ม จากการสังเกตเนาะแกก็เริ่มพัฒนาเจ้าของเปลี่ยนแปลงหลายอย่างหลายแนว
ครับผม
เริ่มขัดเกลาเริ่มมีความรับผิดชอบขึ้น
ครับ
รับผิดชอบชุดของวง
ครับ
รับผิดชอบเวลาขึ้นลงเวทีสิกินสิอยู่สิไปสิมา
ครับ
วงหมอลำนี่บ่ธรรมดาเด้สร้างความรับผิดชอบให้คนให้ลูกให้หลาน
ครับ
พอวีระพงษ์นี่ก็ดึงเด็กน้อยออกจากยาเสพติดดึงเด็กน้อยออกจากเกกมาเลยเกเรแทนที่สิอยู่บ้านสิไปเต้นรถแห่
ครับ
เนาะสิไปเต้นน้ำกลรถแห่ตีหัวหมาได้ไม่เจ๊ก
อืม
อยู่บ้านกลับมาอยู่สิเต้นแล้วได้เงิน
ที่ ครับ
มีคนชื่นชอบนายโฟก็เป็นคนหน้าตาดีจักหน่อยเนาะ
ครับ
แล้วคนก็ชื่นชอบแล้ว ก็ให้กำลังใจเมื่อนี้กับผมมาสัมภาษณ์กับพ่อโฟล์คเชิดสกุลลบไชยสงค์คุณพ่อก็ฝากไว้ว่า ให้ลูกเต้านี่มีความ ขยันอดออม
ครับ
ขยันซื่อๆบ่อดออมบ่เหลือเด้เนาะ
ครับ
ขยันซื่อๆบ่อดออม
ขยันอดทนนั่นแหละ
ขยันอดทน
อืมขยันอดทนนะ
อดทน ขยันอดทนอดออม
ครับผม
เนาะ ครับวันนี้รายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องครับมาอยู่หลังเวทีศิลปินภูไทวีระพงษ์วงศ์ศิลป์ครับ เวทีการแต่งตัวก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อของน้องโฟล์คเชิดสกุลลบไชยสงค์คุณประคองลบไชยสงค์จากบ้านโนนสว่างตำบลโนนป่าซางอำเภอผาขาวจังหวัดเลยครับเป็นศิลปินลูกใหม่ของพ่อวีระพงษ์วงศ์ศิลป์เป็นคนจังหวัดเลยครับเป็นคนจังหวัดเลยแต่ว่าเผ่าพันธุ์แท้ๆคงสิบ่คนเลยดอกเนาะเพราะว่าบ่ได้เว้าเลย
บ่ครับ
เป็นเสื้อสายมาจากทางใด
มาจากทางขอนแก่น
มาทางขอนแก่นทางบุรีรัมย์ทางปุ่นได้ยินข่าววางสั่นละพอลบไชยสงค์เนาะ
ครับ
ประมาณนั้นครับมื้อนี้ไทเฮาก็ได้รู้จักกับพ่อของโฟล์คเชิดสกุลครับก็ขอต้องขอขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์ครูเนาว์เล่าทุกเรื่องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นจังได ฝนตกฟ้าฮ้องย่ามไปย่ามมา เมื่อยบ่
เมื่อย
รำคาญบ่ สู้บ่
สู้ครับ
เว้าดีๆเว้าดีๆ
มัน
มัน
เลย
มันธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดาของหมอลำเลยครับ
เป็นเรื่องธรรมดาของหมอลำ ต้องเจอกับฝนตกแดดออก ขี่รถทางไกล200-300 กิโล
ปวดขี้ทั้งรถก็มีเด้
ปวดขี่ทั้งรถปวดเยี่ยวทั้งรถ
มันงานมันเฝ้าเขาบ่จอดปั๊มน้ำมัน
ฝ่าวใส่งานบ่จอด รถเพิ่นมีห้องน้ำบ่
บ่มีครับ
บ่มี แกจนได้จอดข้างทางบ่บัดนี้
บ่ได้จอดแล้วมันแล้วกันจนฮอดงานแล้วครับ
เปิดไทยก็ต้องกันครับนี่คือชีวิตศิลปิน ชีวิตศิลปินครับต้องเป็นจังซี่ ก็ต้องอดทนอดออมขยัน สำคัญคือขยันหาเงินแล้วก็ต้องอดออมเด้ออดออมครับตอนนี้กำลังแต่งตัวเพื่อที่จะขึ้นเวที ครับเพื่อที่จะขึ้นเวที
ให้มิเตอร์
วันนี้เป็นงานเขาเรียกว่างานปิดวิกใช่ไหม ก็
งานนั้นเจ้าภาพจ้างมา
เจ้าภาพจ้างมาแต่ว่าเพิ่นก็
เพิ่นเอามาปิดวิก
เปิดเอาเก็บเงินพร้อมเอาทุนคืนเนาะ
แม่นครับ
ท่านผู้ชมก็ช่วยกันออกเงิน ใส่เจ้าภาพออกวัดคู่บาทคู่สตางค์กับบ่แมนเนาะ จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน120 บาทครับ
บ่แพงนี่ล่ะ120
บ่แพงบ่แพงครับ
ซื้อเลขเสียหลายกว่านั้น
การซื้อว่าสนับสนุนศิลปิน ลูกเต้าลูกหลาน ให้ได้ทำมาหากินครับยุคนี้ก็ได้ ก็ต้องเป็นอาชีพหนึ่งเนาะ ที่ให้ความบันเทิงกับไทเฮาครับ บรรยากาศครับ มื้อนี้ก็ บ่ธรรมดาเด้ครับ เบิ่งที่อยู่ครับ นี่ครับ ที่อยู่ของศิลปินครับ อยู่ตรงไหนเราก็อยู่ได้ครับ สู้ทน นี่กับแม่ใหญ่อย่างนี้ นางปราณีชัยศรีสงคราม ชาตะ2492มรณะ2562 92กับ62ได้งวดนี้ครับ เนี่ย92กับ62เสือเลย
มันกับเก่าตัวเดียวกัน
ฮะ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ ลูกหลานมาอยู่น้ำได้แม่ใหญ่เด้อ เกิดปี92เสีย62กับ70กว่าปี70ปีพอดี
สองไม้ยัง
สองไม้แห้งงวดนี้ครับ จังไดก็บอกลูกบอกหลาน ให้ได้มีโศกมีไส้เด้อลูกหลานซื้ออีหลีเด้อนี่70ปีแล้วเนี่ย
ตายหา
ลูกหลานซื้ออีหลีครับ
เก้า ตาย
ให้ลูกหลานมีโศกมีไส้ผู้อยู่มีไส้ผู้ไปก็มีโศก เด้อครับ อันนี้คือที่อยู่ของศิลปิน ครับ แต่งตัวกับอยู่จังซี่คางจังซี่ ครับ นี่กำลังแต่งตัวครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะขึ้นทำการแสดงครับเขาจะเต้ยก่อน ครับ เต้ยก่อนเรียกแขกครับ ก็ถือว่า ทำมาหากินครับ ช่วยกันครับ นี่คุณพ่อครับ ตามให้กำลังใจลูก วันนี้บอกว่า ลูก ทำมาหากินมีเงินแล้วไม่ต้องไปแบมือขอพ่อแม่ จะได้โทรศัพท์ก็ซื้อเองได้แล้ว จะนาฬิกาก็ซื้อเองได้แล้ว เหลือแต่รถยนต์เนาะกับรถพ่วง ครับบรรดาพ่อยกแม่ยกก็ สนับสนุนลูกหลานนะครับ นี่แสดงที่บ้าน
มาติดต่อ
ขอนแดงบ้านติดต่อ อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ ครับวันนี้ศิลปินภูไทยวีระพงษ์วงศ์ศิลป์วันพรุ่งนี้ก็ หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยหรือเปล่าหรือคำพุน
อยู่นี่บ่ บ่อย
บอยใช่ไหม
แม่น
บอยศิริชัยแล้วก็ประกวด นางงามวันหนึ่งแล้วก็ไปตามด้วยปิดท้ายด้วยประถมบันเทิงศิลป์ครับ ที่นี่วัดที่เป็นวัดที่
บัดนี้จ้างหมอลำดีดี
เกื้อกูลเพิ่นเกื้อกูลเพิ่นเหลือตน ว่าศิลปินบ่มีหม่องหาอยู่หากินเพิ่นก็เปิดวัดให้โอกาส ได้แสดงแล้วก็ ทำมาหากินเลี้ยงอาชีพเจ้าของครับ หลวงพ่อเพิ่นก็มีความเมตตาให้ ชุมชนก็ได้ค้าได้ขาย หมอลำมากก็ได้โรงแรมรีสอร์ท น้ำมูกน้ำมันร้านค้าร้านอาหารก็ได้ซื้อได้ขายได้ทำมาหากินครับ เขาเรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจไม่ต้องรอรัฐบาล ครับขอแต่มีงานหมอลำเขาก็หาเงินกินได้ครับ ไม่ต้องไปรอว่า รัฐบาลจะ จ่ายให้กี่พันเขาก็ไม่ได้สนครับ ขอเพียงว่าให้เขาได้ทำมาหากินได้ครับ วีระพงษ์วงศ์ศิลป์ศิลปินภูไทย จากอดีตเคยจับกรรไกรเปลี่ยนมาจับไมค์ร้องเพลงกล่อมแฟน หนุ่มแดนภูไทย น้ำโจงไม่เคยเหือดแห้ง ไม่เคยลืมน้ำเจอแฟน สิ้นแรงใจวีระพงษ์ไม่ลืม
นี่มีอุปสรรค
ฟ้าอาจเปลี่ยนสี นารีนี้อาจเปลี่ยนใจ
มันมีหน้าฝนเนาะอาจารย์เนาะ
เมฆฮะ
อุปสรรคที่หน้าฝนเนาะ
อุปสรรคคือฝน
มันจืด
แต่ก็ยังได้ขอว่าให้ได้แสดง
พอจะได้แสดง
ก็จะได้แสดงฝนฟ้าเป็นเรื่องของธรรมดา คือยังเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าล่ะ
ปกติคันงานบ่แจ้งสิงานบ่ คนตีกันหมอลำบ่ได้อยากลง
ถ้าตีกันเนี่ยหมอลำก็บ่ได้อยากลง หมอลำอยากแสดงสอดแจ้งเพราะว่าพ่อใกล้สิสอดแจ้งเนี่ยหมอลำคนเมาหมอลำสิได้ค่าทิป10 บาท20 บาทตื้มกันก็ยังดี เลิกไว้เนี่ยหมอลำยังบ่ได้เงินอยู่ หมอลำบ่มัก ว่าหมอลำสิมักได้เลิกไว้ ครับ อ้ายบ่ที่ขอเขาแม่นป้าน้ำพุ่นละพญาวีละบ่ งาม แต่งตัวครับ สุดนี่ก็ซื้อมาเท่าใดก่อนนี่
4,000
4,000จ่ายเบิดแล้วไป
ใกล้เบิดแล้วครับ
ติคันจ่ายบ่ทันเบิดก็บอกแม่ยกแล้วมาจ่ายนะพุ่นละพันพุ่นละ500 นี่เขาบอกว่าเขาจ่ายหมดแล้วครับ นี่พ่อกับมาเสื่อนส้มลูก ลูกไส้รอบ่เกาะ คิดว่าเนี่ยเจ้าของกับลูกไส้เพื่อได้รอก็กัน
โอ้ยมันรอว่าสู้ผมดอก
โอ้รอบ่สู่พ่อดอกว่าเตี้ย โอ้ยนั่นแหละผู้ใจกี่พ่อกับบ่ธรรมดาได้อนะครับ ใส่ผมสอน พอหาพกนี่ก็ดื้อพอสมควรอยู่เด่นน่ะนะ แต่ลูกไส้เนี่ยผมไม่ได้สอนโดยตรงนะครับอยู่กับข้าวเดียวผมบ่ทันขึ้นมาหอดสั้นผมอยู่บ่ทันได้ตีอยู่ ไปเรียนหมู่อื่นก่อน มันถึงไม่เสียอยู่
ลืมบอกให้เอาสายปรากฏยวนในตู้มาให้
ปรากฏผู้ใด
ปรากฏปู
เป็นสายแบบไหน
เอาของพ่อเอาของปูมากก็ได้
ปรากฏพาเก่าอันแม่ เอามาเขาเจ้ามาเฮ็ดใส่นี่
ได้แต่พ้นผ้าน่ะ
ปรากฏพาปรากฏผูกแอวนะ
โอ้ เรียนมีอยู่
เอาของปูหรือของพ่อมากก็ได้
เออ
แล้วครับฮักเมียเขาแล้วครับวีระพงษ์วงศ์ศิลป์ครับ เปิดเพลงกันแล้วครับสิ้นเพลงประมาณ 3-4 เพลงครับ ก็จะขึ้นเวทีแล้ว
การก่อนให้มันใจ การก่อนให้มันใจ
มื้อนี้ครับมีผู้ให้กำลังใจ1 2 3 4 5 6 7
โอ้ย
<coughs> อ้าวใส่ซิปข้างหลังให้ลูกแม่บัดนี้เพราะว่าเฮ็ดเป็นบ่เอา
โอ้ เจ้าจัด
เอาไม่ตะขอมีตะขออยู่แม่มีซิปอยู่แม่
หาหมูมัน
เนี่ยครับลูกกับพ่อครับ ลูกสิเป็นจังไดนี่พ่อก็ฮักคือเก่า แต่ว่าลูกสิฮักพ่อคือพ่อฮักลูกหรือเปล่าก็บ่รู้ นั่นก็เขาก็ต้องเบิ่งเอาครับ อยู่ที่การขัดเกลาสั่งสอน ลูกเต้าของแท้เฮา ครับ นี่คือคนเป็นพ่อ ครับ ใช่เป็นบ่ล่ะ มันไม่ใช่โดนใช่ไหมเนี่ย ขี่ไล่เลยองหักเมียเขา ครับ แต่งตัวเดือขึ้นเวทีครับ เข้มขัดอีกกับพวกมันธรรมดาได้เนี่ย อันนี้ชุดนี่ชุดมือสอง ว่าท่านมีชุดซื้อใหม่กับแม่ยก พิจารณาเด้อให้ลูกหลานมีชุดใหม่เด้อถ้าว่าท่านมีน้ำมูเนี่ย มาอยู่ใหม่ปีแรก ใส่ชุดมือสองจากรุ่นพี่เพิ่นอยู่ ปินเปิ้นหยังก็ได้ ต้องอาศัยผู้อื่น สนับสนุนลูกหลานนะครับ
ใส่แต่พ้นผ้าได้
ใส่คือไม่กวาดมันก็ใส่เบิดทุกคน
เอาของพ่อเอาของปู
เอาของปูก็ได้ ของปูนจังโดด
ครับ หันหน้าใส่กล้อง บ๊ายบายเขาจะขึ้นเวทีแล้วครับ
เสียงกัน
เตรียมขึ้นเวทีครับรอ ที่จะพร้อมที่จะแสดงครับ นี่คือ หลังเวทีครับ ศิลปินภูไทวีระพงษ์วงศ์ศิลป์บ้านติดต่อ อำเภอเมือง จังหวัดเลยครับ ฝ่าย นักแสดงก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ของตัวเองครับ เพื่อที่จะ ใช่นั่นก็เป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งครับ ไม่ใช่ยังก็ละ ไม่ใช่ยังเมืองยโสครับ เล่ากับเพจยูทูบเบอร์คือกันครับสัมภาษณ์เบื้องหลังเวทีนี้พ่อหลอดครับ พ่อหลอดโฆษกศิลปินภูไทครับ เตรียมตัวขึ้นทำการแสดงแล้วครับ วันนี้นักแสดงก็มีเวลาน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าเดินทางไกลมาจากจังหวัดชัยภูมิ กว่าจะมาถึงที่นี่ก็ใช้เวลา ครับ แล้วก็ต้องแสดง ก่อน3 ทุ่มครับเพื่อที่จะเรียกแขกครับ เดินมานู่นก็ พระเอกอะไรเนาะไกลๆ สายตาก็ไม่ดีคล้ายพระเอกนุกเกอร์จังเลยครับ นี่ก็
อ้วนคนไพ่ผมเนี่ย
ได้ก็
เอาย่ำเหมือนกัน
แห้งแล้วนี่ บัดนี้บัดยามอาจารย์ไปลงบัดนี้